สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับสู่ Double Clutch ten Minute Podcast นะครับอ่ะเนาะก็วันนี้ เอ่อมาคุยกันเรื่อง Most Improved Player กันหน่อยนะคือคือไอ้ Most Improved Player เนี่ยผมว่ามันเป็นเขาเรียกว่าอะไรเป็นอะไรที่เต็งได้ พอสมควรใช้คำนั้นแล้วกัน จนกว่าจะมีใครแบบพลิกโผออกมาช่วงกลางฤดูกาลอ่ะคือมันไม่ได้เหมือน เอ็ม วี พี ถูกป่ะที่แบบเราต้องรอดูแบบมากๆคือจริงๆมันก็พอคาดเดาได้แหละเนาะ จริงๆมันก็แทบพอพอเข้าคาดเดาได้ทุกอันแหละแต่ว่าอะพอพูดถึง most improved player เนี่ยผมผมรู้สึกว่ามันมีปัจจัยที่เออน่าสนใจหลายอย่างนะครับเนาะแล้วหลายๆแหล่งก็เริ่มที่จะปล่อยเขาเรียกว่าอะไรอะปล่อยออสออกมาแล้วนะครับปล่อยแบบ เอ้ย ตัวเต็งตัวตึงกันออกมาแล้วนะครับอ่ะอย่าลืมช่วยกดไลค์กดซับกดแชร์ให้เราด้วยแล้วกันนะครับก่อนเข้าไปฟังเนาะ คือ most improved player เนี้ยก็แน่นอนครับว่ามีลูกรักของผมอยู่ด้วยผมก็เลยอยากพูดนะครับ นั่นก็คือมิคาลบริดเจส เนาะมิคาลบริดเจสนะครับอ่ะถ้ามาดูเนี่ยเดี๋ยวเราจะ ค่อยๆเจาะไปทีละคนครับว่าเออแต่ละคนทำไมถึงมีสิทธิ์นะครับคนแรกเนี่ยนะฮะคือ Tyrese Non All Star Maxey นะครับที่เขาคาดกันว่าเอ้ยมีสิทธิ์เหมือนกัน มิคาลบริดเจส เคทคันนิงแฮมออสตินรีฟนะครับสกอตตี้บาร์นส์แล้วก็จอร์แดนพูลนะฮะอ่ะเอาตัว top ๆก่อนแล้วกันนะเอากันที่ Tyrese Maxey ก่อนเลยครับทางด้านของ Tyrese Maxey ถามว่าทำไมฮะ ทำไมทางด้านของ Tyrese Maxey ถึงโอ้โห มีสิทธิ์มีโอกาสแล้วเขามองว่าเป็นตัวเต็ง นั่นก็เพราะว่าความ ไม่แน่นอนของสถานการณ์ของ james harden นี่คือตัวแปรหลักเลยฮะผมว่านี่คือตัวแปรหลักเลยที่จะทำให้ทางด้านของแม็กซี่เนี่ยนะครับขยับขึ้นมาเป็นผู้เล่นที่จะ take role take หน้าที่มากขึ้นใน perimeter offense ถูกปะเพราะฉะนั้นการที่คุณมีโจอี้อยู่แล้วคุณมีโจอี้และถ้าสมมติฮาร์เดน something อ่ะเกิดอะไรขึ้นที่ต้องออกจากทีมอ่ะ แม็กซี่เนี่ยนะครับคือคนที่จะ take role ที่มันใหญ่มากขึ้นอย่างเห็นได้ชัดและมีสิทธิ์ที่ minute per game อ่ะน่าจะประมาณนี้แหละแต่สิทธิ์ที่เขาจะได้เป็นตัวจริงเนี่ย น่าจะเพิ่มขึ้นปีที่แล้วเป็นตัวจริงแค่สี่สิบเอ็ดนัดนะ นะครับจากหกสิบผมว่าหลังจากนี้คงจะเป็นตัวจริงเบอร์แรกๆเลยถ้าฮาร์เดนปิ้วออกไปนะครับแล้วผมเชื่อว่าการถือบอลเอยการอะไรเอยแม็กซี่จะเป็นคน create ทั้งหมดนี่จึงไม่น่าแปลกใจครับว่าทำไมทางด้านของแม็กซี่เนี่ยถูกวางไว้เป็นอันดับบนๆนะครับของของรายชื่อผู้มีสิทธิ์ได้รับรางวัลนี้นะฮะอ่ะทีนี้ไปต่อกันที่ทางด้านของมิคานบริดเจสครับ มิคาล บริดเจสเนี่ยผมว่าหลายๆสื่อเนี่ยน่าจะมองให้เป็นเต็งหนึ่งเต็งสองทั้งนั้น ถามว่าทำไมครับ เพราะว่ามัน proof มาจากฤดูกาลที่แล้วเรียบร้อยแล้วไงอ่ะถ้าเราไปดูเอ่อ box score สถิติดีกว่าไม่ใช่ box score ถ้าเราไปดูสถิติของเอ่อทางด้านของมิคาล บริดเจสเนี่ยเราจะเห็นได้เลยครับว่าตอนที่อยู่บรุกลินเนสเนี่ยเขาทำไป ยี่สิบหกจุดหนึ่ง แต้ม ตอนอยู่ฟีนิกซ์เขาทำไป สิบเจ็ดจุดสอง แต้ม ถัวเฉลี่ยนู่นนี่นั่นกันมาแล้วเนี่ยเหลืออยู่ ยี่สิบจุดหนึ่ง เพราะฉะนั้นมุมมองของผมอะเวลาเวลาเขาจะพูดเคลมหรือว่าพูดทำอะไรสักอย่างให้ดูดีเนี่ยนะครับเขาจะไม่พูดหรอกว่าปีที่แล้วบริดเจสแม่งทำได้ ยี่สิบหกจุดหนึ่ง อยู่แล้ว แล้วก็เอามาเปรียบเทียบกับปีนี้ แต่เขาจะเปรียบเทียบไปกับปีที่แล้วครับว่าเฮ้ยเนี่ยตอนอยู่ฟีนิกซ์นะเขาทำได้แค่ สิบเจ็ดจุดสอง แล้วจบด้วย ยี่สิบจุดหนึ่ง แล้วทุกคนดูครับ ยี่สิบหกจุดหนึ่ง แต้มเนี่ย คือตัวเลขที่ไม่น่าเกลียดและและค่อนข้างดูดีมากๆกับการที่คุณจะเป็นมือหนึ่งของทีม Brooklyn Nets เขาเป็น two way player ไม่ใช่เขาเป็น two way player ใช่เขาคือ two way player ครับ ที่กำลังจะขึ้นไปสูงกว่านี้ แล้วนึกภาพออกไหมว่าอ่ะสมมุตินะ ถ้าไม่มีอะไรเกิดขึ้นกับ Ben simmons ไม่มีการย้ายทีมย้ายทีม เฮ้ย ทีมมันจะ glue กันมากขึ้นหรือเปล่า มันจะเจลกันมากขึ้น get กันมากขึ้น โค้ชมีแผนให้มิคาล บริดเจสเล่นมากขึ้นทำให้เขาได้เล่นง่ายขึ้น ถ้าเขายังทำได้ประมาณ ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด แต้มต่อเกมอย่างเงี้ยนะครับ บวกกับมี assist บวกสักสักสามกว่าๆเฮ้ย เฮ้ย มันไม่แปลกใจครับว่าทำไมการที่ ยี่สิบจุดหนึ่ง บวก เจ็ด ขึ้นไปเป็น ยี่สิบเจ็ด นะอ่ะสมมติ เออ แล้ว แล้วถ้า field goal ของเขาเนี่ยค่อนข้างอยู่ในระดับที่ดีเนี่ย field goal percentage เนี่ย เฮ้ย มันไม่แปลกใจครับว่าทำไม Bridges ถึงจะเด้งขึ้นมาได้ และอีกคนหนึ่งที่ ที่แหม คือ คือผมก็ยังตั้ง เขาเรียกว่าอะไร ผมขออนุญาตตั้งข้อสงสัยแล้วกันนะ คือผมเข้าใจแหละว่าเคทคันนิงแฮมเนี่ย เอ่อ ในฤดูกาลที่แล้วเนี่ยมัน มัน มันหน่อมหน่อยอ่ะ คือ สิบเก้าจุดเก้า แต้มก็จริงครับ แต่ว่าคุณ take efficiency แบบโคตรห่วยแตก ไม่ว่าจะเป็น สาม แต้มหรือว่า field goal percentage นะครับ คือหลายๆคนเนี่ยก็มองว่า เฮ้ย การกลับมาครั้งนี้การผ่าตัดอะไรเรียบร้อยแล้ว มันจะพลิกหน้ามือเป็นหลังมือเว้ยนะครับ บวกกับ สถานการณ์ของทีมปีที่แล้วกับปีนี้ คือเขาคงคิดว่าน่าจะ take leap ขึ้นมาได้ Detroit Pistons จะมีหือมีอือแล้ว เคทคันนิงแฮมกลับมาหายเป็นปกติแล้ว กูพร้อมมากๆแล้ว นี่มันอาจจะทำให้เคทเนี่ยเฉิดฉายแววความเป็นอันดับหนึ่งได้มากขึ้นนะครับ แล้วหลายๆที่ที่เป็นออสเนี่ยนะครับ ผมก็ลองไปเช็คมา เขาก็มีทางด้านของเอ่อเคทคันนิงแฮมนะครับ อยู่ใน list ทั้งนั้น ไม่ว่าจะเป็นเต็งห้า เต็งสี่นึกภาพออกปะแต่ละที่จะให้เต็งต่างกันนะครับ เราเลยมาดูตัวบนๆกันด้วย เออ นะครับ แล้วคนถัดมาครับ แหม มันจะเป็นใครไปได้อะครับนะฮะลูกรักเอ่อเขาเรียกว่าลูกรักของคนประมาณ แปดสิบ ล้านเปอร์เซ็นต์ทั่วโลกครับ ที่เชียร์ แอล เอ Lakers อย่าง Austin Reaves ฮะนะฮะการ์ดสูง หกฟุตห้า Hillbilly Kobe นะครับ คือคือไม่น่าแปลกใจครับ อ่ะโอเคอ่ะผมว่าสิ่งหนึ่งที่มันจะทำให้โรแมนติกมากที่สุดสำหรับ Austin Reaves ในการในการคว้าอ่าเขาเรียกว่าอะไร เอ็ม ไอ พี Most Improved Player of the Year เนี่ย มันคือการที่อยู่ดีแกเถลิงขึ้นแบบฟอร์ม ยี่สิบ ยี่สิบ แต้มบวก อย่างน้อย ยี่สิบ แต้มหรือไป ยี่สิบ แต้มบวกเนี่ย เชียร์ฤดูกาลที่แล้วนะครับ มันจะเป็น story ที่โรแมนติกมาก คุณคุณมาจาก เอ่อเขาเรียกว่าอะไรนะคุณมาจาก undraft ใช่ไหม ขึ้นมานู่นนี่แบบ lebron james สั่งสอนเด็กปั้นเลบรอน ปีที่ผ่านมาคุณคุณลง หกสิบสี่ นัด แต่เป็นตัวจริง ยี่สิบสอง นัด คุณทำค่าเฉลี่ยไป สิบสาม แต้มเองนะ แต่พอมาเพลย์ออฟเฮ้ย ดาวินแฮมมั่นใจให้คุณเป็นตัวจริงนะ โอ้โห โชว์ผลงานได้ดีทำไป สิบเจ็ด แต้ม สี่จุดหก assist สี่จุดสี่ rebound แล้วกำลังจะเข้าสู่ฤดูกาลใหม่ แต่ก็มีFIBA World Cup มาคั่น แถมยังทำผลงานได้ดีอีก ปัดโธ่นี่มันแบบก้าวบันไดที่แบบว่าค่อยๆเดิน ค่อยๆเดิน ค่อยๆเดิน เพราะฉะนั้นมันมีความโรแมนติกในเรื่องนี้อยู่แล้วฮะ เนาะถูกไหม ซึ่งมันไม่ใช่แค่ narrative แต่ฝีมือของ Reaves ก็ดี และผมเชื่อว่ามันมีความเป็นไปได้นะ ที่ Reaves จะมีแต้ม อยู่ที่ประมาณ สิบแปดถึงยี่สิบเอ็ด แต้มอะประมาณเนี้ย แต่ถ้าถึง ยี่สิบ แต้มได้แล้วเอาไปเปรียบเทียบกับ regular season นะ ผมย้ำนะ ไม่ต้องไปเปรียบเทียบกับ playoff นะ ถ้าเปรียบเทียบกับ regular season ขึ้นมาสัก สิบเก้า ยี่สิบ เนี่ย คุณแต้มแบบบวก หก บวก เจ็ด แล้วถ้าแล้วถ้า three point คุณยังใกล้เคียงกับประมาณแบบ สามสิบเจ็ด สามสิบแปดเปอร์เซ็นต์ด้วย attempt ที่มากขึ้น field goal ยังแตะประมาณ สี่สิบแปดถึงห้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ได้ เฮ้ย บิ๊กถ้ามิคาวฟอร์มไม่ถึงเกณฑ์ ถ้าไอ้นู่นไอ้นี่ไอ้นั่นฟอร์มไม่ถึงเกณฑ์เพอเพอรีฟได้ไปนะครับอ่ะพูดเป็นเล่นไป ไม่ใช่ว่าไม่มีสิทธิ์ ถูกไหมนะครับอ่ะทีนี้มาคนต่อไปครับสกอตตี้บาร์นถามว่าทำไมสกอตตี้บาร์นถึงถึงมาอยู่ใน list นี้ด้วยในความคิดเห็นของผมนะ เขาน่าจะคล้ายกับไทริสแม็กซี่ครับ ด้วยความไม่แน่นอน โอ จี อนูโอบีเอยเอ่อเฟร็ดแวนวีดไปแล้วพาสคาลเซียแคมจะเอายังไง โห ความไม่แน่นอนว่าจะแทงหรือจะหรือจะกระทุ้งอ่ะ get ป่ะจะแทงหรือจะทุ้งอ่ะ มันก็ทำให้สกอตตี้บาร์นอยู่ตรงนี้เฉกเช่นเดียวกับกับไทริสแม็กซี่นึกภาพออกไหมเออ มันก็เลยทำให้เขาขึ้นมาอยู่ตรงนี้ จอร์แดนพูลครับ อันนี้น่าจะอยู่ในเคสเดียวกันกับมิคาลบริดเจสแต่ไม่มีอะไรรับรองไง get ปะผมผมมองว่าที่บริดเจสเนี่ย มันขึ้นไปแบบไปเต็งหนึ่งเต็งสองของหลาย ๆ ที่ส่วนหนึ่งเพราะว่าเขามีผลงานรับรองในฤดูกาลที่แล้วฟีบ้าแม่งก็โหด ถูกป่ะ แต่กับจอร์แดนพูลมันไม่มีอะไรรับรองไง ใช่ป่ะ คุณออกมาจากอ้อมกอดของ Stephen Curry อ้อมกอดของสตีฟเคอร์มาอยู่กับ เอ่อ ใครหน้าไหนก็ไม่รู้ที่พร้อมเป็นทีมแท้งอ่ะ เพราะฉะนั้น เพราะฉะนั้นนี่คือสิ่งที่ต้องพิสูจน์แต่ถามว่ามีโอกาสเป็นไปได้ไหม ก็ก็เป็นไปได้ ผมผมว่าเป็นไปได้ แต่ก็คงต้องอัปเกรดตัวเองเยอะพอสมควร และไม่ใช่แค่แต้มต่อเกม มันรวมถึง efficiency ด้วยเว้ย แล้วก็เอ่ออีกอย่างหนึ่งคือ narrative อย่างเช่นผมยกตัวอย่าง Austin Reaves กับ Bridges แล้วกัน ถ้า Bridges พา Nets เข้า play play off ได้ สมมุตินะแบบแตะอันดับ หก เลยเนี่ย โอ้โห เชื่อผมเหอะ ได้แน่นอน บวกกับผลงานที่ดี หรือ Austin Reaves พา Lakers ติดแบบเอ่อช่วย Lakers ติด top ห้า ของสาย เฮ้ย นึกภาพออกไหมมันก็จะผสม narrative ด้วย เพราะฉะนั้นจอร์แดนพูลเนี่ยมันก็เลยค่อนข้างยากนะ โอเค คุณอาจจะคุณอาจจะฟอร์มฟอร์มดีขึ้นแต้มต่อเกมดีขึ้น แต่ถ้า narrative มันสู้คนอื่นไม่ได้เนี่ย มันก็อาจจะไม่ไหวเหมือนกันนะครับเนาะอันนี้ก็คือตัวเต็งนะใช้คำว่าตัวเต็งแล้วก็เขาเรียกว่ายังไงเดียเปิดมุมมองว่า เอ้ย แต่ละคนที่ที่มาอยู่ในตัวเต็งเนี่ย มันมีเหตุผลของมันทั้งหมดเนาะนอกจากนั้นก็มีอย่าง Alperen Sengun นะครับ ก็ Rockets นะครับ ก็เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ คืออันนี้จริงๆ Alperen Sengun น่าสนใจมากเว้ย จริงๆ เขาน่าสนใจมาก เพราะว่าจากจากไม่รู้อ่ะ คือมันอยู่กับอีเมลอุโดก้าเว้ยสำหรับมุมมองผมนะ คุณจะคุณจะทู่ซีใช้เอ่อเจเลนกรีนไหมเป็นแกนหลักของเกมรุกอ่ะ ยิงไปเหอะ ยิงมั่วๆไปเหอะอย่างเงี้ย คือผมก็ไม่แน่ใจ คือ คือถามว่า Alperen Sengun เนี่ย เป็นไปได้ไหม ถึงโอกาสจะน้อยผมว่าเป็นไปได้ แต่คำถามคือมัน depends on team and coach ด้วยว่าเขาจะใช้คุณเป็นศูนย์กลางของเกมรุกหรือเปล่า ถูกไหม อันนั้นคือคือคำถามชิ้นใหญ่เลย แล้ว แล้วผมว่ามันเป็นคำถามชิ้นหนึ่งที่ ที่ถ้าเป็นกูกูก็ไม่แทง อ่ะ ถ้าเป็นมุมมองผมนะ เนาะ อ่ะ มันก็จะมีอารมณ์อย่างประมาณเชดอนชาร์ปอยู่ในเคสเนี่ย เคสมันจะใกล้ๆเคียงกันหมดเลยนะ มันจะมีอยู่ไม่กี่เคสหรอก ย้ายจากทีมเก่าไปทีมใหม่เป็นมือหนึ่งนะครับ ผู้เล่นผู้เล่นที่เคยอยู่ทีมเดิมย้ายออกไปทำให้เขาเนี่ยต้องต้องขึ้นมาแบกนะก็จะมีเคสค่อนข้างพิเศษคนหนึ่งก็คือเคสที่แบบว่าโชว์ฟอร์มโหลยโถ้ยนะครับในฤดูกาลที่ผ่านมาบวกกับอาการบาดเจ็บแล้ว recovery กลับมามันเลยทำให้รู้สึกว่าเฮ้ยปีนี้แหละแกจะ shine bright get ไหมอืมมันก็มีประมาณนั้นมันก็มีประมาณนั้นนะครับแต่ละคนคิดว่าใครจะได้ไปเนาะอันนี้ก็คือเหล่าตัวเต็งใช้คำนั้นนะครับ ว่ามันคือเหล่าตัวเต็งของผู้เล่นเอ่อ most improved player of the year ในที่ที่เขาเก่งๆกันไว้นะใครมีความคิดเห็นยังไงนะครับ ลองพิมพ์เข้ามาได้ครับ ลองเข้ามาคุยกันได้สำหรับวันนี้ผมขอลาไปก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้า See ya ฮะ.